อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ เจอกับคุณครูลีอีกเช่นเคยนะครับในวิชาตาเรกนะครับในช่อง The Mindset นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แปด แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ไปกดติดตามนะครับฝากไปกดติดตามช่อง The Mindset ด้วยนะครับโอเคนะครับเข้ามาที่เนื้อเรื่องเลยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ ปฐมบทการเผยแพร่อิสลามนะครับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับของนบีของเรานะครับว่าท่านนบีของเราเนี่ยได้เผยแพร่ศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนนะครับซึ่งในวันนี้คุณครูก็จะพูดในเรื่องนี้นะครับผมอ่ะเรามาฟังกันเลยครับ Pelajaran satu นะครับ penyebaran Islam นะครับบทบทที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนาอิสลามนะครับ Isi kandungan นะครับภาษาไทยที่แปลว่าเนื้อเรื่องนะครับ อ่า โอเคนะครับเนื้อเรื่องก็ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านภาษา มาลายูยาวีนะครับให้พวกเราฟังนะครับเดี๋ยวครูก็จะแปลเป็นภาษาไทยนะครับ Setelah enam bulan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu pertama นะครับ ช่วงระยะเวลานะครับหกเดือนนะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยนะครับ ก็ได้รับวะฮยูเป็นครั้งแรกนะครับ Malaikat Jibril datang menemui baginda serta menyampaikan seruan kepada keluarga yang berdidekat secara sulit selama tiga tahun นะครับ หลังจากที่ท่านนบีรับวะฮยูจากท่านมาลาอิกะฮ์ญิบรีลนะครับ ท่านนบีก็ได้เผยแพร่ศาสนาอิสลามนะครับให้กับ เครือญาตินะครับหรือว่าบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีนะครับเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับสามปีนะครับ ทำไมถึงต้องเผยแพร่เป็นลับๆครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะอิสลามเป็นศาสนาที่ เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของอิสลามนะครับ Dalam lingkungan manusia ada yang memeluk agama Islam seramai empat puluh orang sahaja นะครับ ในบรรดาที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับในช่วงระยะเวลา สามปีนะครับก็มี บุคคลนะครับหรือว่า เครือญาติของท่านนบีหรือว่าเพื่อนๆของท่านนบีซอฮาบะห์ท่านนบีนะครับเข้ารับอิสลามนะครับเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับสี่สิบคนสี่สิบคนนะครับ Kebanyakan dari golongan orang-orang miskin di antara mereka itu ialah นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับสี่สิบคนนะครับที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นระยะเวลาสามปีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะครับ คนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนยากจนนะครับมิสกินนะครับยากจนแค่จิตใจนะครับแต่หัวใจนั้นร่ำรวยด้วยในเรื่องของอามัลอิบาดะห์นะครับนั่นแหละคือท่าน ซอฮาบะห์นบีหรือว่าเครือญาติของท่านนบีในยุคตอนนั้นนะครับผมอ่า Di antara mereka itu ialah นะครับในบรรดาสี่สิบคนนั้นนะครับมีมีดังนี้นะครับอ่าเรามาดูว่ามีใครบ้างนะครับนักเรียน นะครับ โอเคนะครับ ตลอดระยะเวลาสามปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยนะครับเผยแพร่ศาสนาอิสลามในนครมักกะฮ์เนี่ยนะครับมีคนนับถือศาสนาอิสลามเพียงสี่สิบคนนะครับซึ่งบุคคลสำคัญนะครับก็จะกล่าวในสไลด์นี้นะครับผมอ่ะมารับฟังเลยกันเลยครับ Pertamanya Khadijah binti Khuwailid, isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang pertama yang memeluk agama Islam di kalangan wanita. นะ หากแปลภาษาไทยนะครับก็หมายความว่า คอดีญะห์นะครับ ที่เป็นที่ควยลิดนะครับที่เป็นภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ คือบุคคลแรกเนี่ยนะครับที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับในกลุ่มของผู้หญิงนะครับนักเรียนอ่า ต่อมานะครับ สองก็คืออบูบักรอัสซิดดีก sahabat pertama yang memeluk agama Islam di kalangan lelaki นะครับ ข้อสองเนี่ยนะครับก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับ ก็คือ ซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับที่นับถือศาสนา อิสลามในกลุ่มของฝ่ายชายเนี่ยนะครับ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยนะครับครูจะเล่าประวัติของเขา สั้นๆเนี่ยนะครับ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาปราณีนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นคนยากจนเนี่ยนะครับท่านอบูบักรอัสซิดดีกก็จะบริจาคนะครับเคยมีครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อิสลามได้จดบันทึกไว้นะครับว่า เคยมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยนะครับเป็นพ่อค้าเนี่ยนะครับอ่า แต่อยู่มาวันหนึ่งนี่นะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องการทรัพย์สินนะครับหรือว่าต้องการเงินเนี่ยนะครับเพื่อ เผยแพร่ศาสนาอิสลามแต่ท่านอบูบักรเนี่ยนะครับดูความยิ่งใหญ่ความประเสริฐของหัวใจของท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยครับก็คือ ได้เอาทรัพย์สินของตัวเองทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อทำการเผยแพร่ศาสนาอิสลามนะครับ มาชาอัลลอฮ์นะครับสามก็คือ ท่านอาลีบินอบีตอลิบนะครับ sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang pertama yang memeluk agama Islam di kalangan kanak-kanak semasa beliau berusia belas tahun นะครับบุคคลที่สามก็เป็นบุคคลสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามเช่นกันนะครับก็คือท่านอาลีบินอบีตอลิบนะครับซึ่งเป็นนะครับซึ่งเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับท่านนบีของเราเนี่ยนะครับและท่านก็เป็นคนแรกที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับในกลุ่มนะครับในกลุ่มของเด็กนะครับผมซึ่งตอนนั้นที่เขานับท่านอาลีนับถือศาสนาอิสลามนะครับอายุของท่านนะครับประมาณสิบเอ็ดปีนะครับผม และท่านอาลีเนี่ยนะครับก็มีเหตุการณ์สำคัญเหมือนกันนะครับ ได้เสียสละ ได้เสียสละชีวิตตัวเองนะครับ ได้ช่วยเหลือ ให้ท่านนบีปลอดภัยในช่วงของ ฮิจเราะห์นะครับนักเรียน ต่อมานะครับสี่ท่านไซด์บินฮาริซะห์นะครับ dari golongan hamba lelaki นะครับท่านไซด์บินฮาริซะห์เนี่ยครับเป็น ผู้ชายนะครับทาสชายที่มาจาก กลุ่มฝ่ายชายเข้าใจไหมครับเอาอีกครั้งนะครับ ท่านไซด์บินฮาริซะห์เนี่ยครับก็คือทาสนะครับ ที่มาจากกลุ่มของผู้ชายนะครับเป็นคนแรกที่นับถือศาสนาอิสลามจากกลุ่มผู้ชายที่เป็นทาสนะครับผม และห้าก็คืออุมมุนไอมินนะครับ dari golongan hamba perempuan นะครับในส่วนของทาสในกลุ่มผู้หญิงนะครับก็เป็นของท่านอุมมุนไอมินนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามของเรานะครับบุคคลสามคนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นบุคคลสำคัญนี่นะครับในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามของเรานะครับดังนั้นคุณครูอยากฝากให้พวกเราเนี่ยให้ความสำคัญนะครับกับศาสนาของเรานะครับให้ละหมาดให้ครบนะครับถือศีลอดให้ครบนะครับเพราะว่ากว่าที่ท่านนบีของเราเนี่ยนะครับจะเผยแพร่ศาสนาอิสลามมาถึง มือของพวกเรามาถึงพ่อแม่ของเราเนี่ยครับมีความยากลำบากยิ่งนักนะครับดังนั้นเราจงให้ความสำคัญกับศาสนาของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับวิชาตาเรกนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลามนะครับก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับมีอีกนะครับนิดนึง โอเคนะครับสไลด์สุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือการบ้านนะครับดูจากโจทย์นะครับให้พวกเราอ่านพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับให้นักเรียนให้นักเรียนเขียนบทที่หนึ่งลงในสมุดตามที่ ลงในสมุดตามรูปภาพที่ครูได้แนบไว้พร้อมถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะครับ ให้พวกเราเนี่ยนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับ เขียนบทที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ setelah enam bulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam นะครับจนถึง hamba perempuan นะครับจนถึงสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ให้พวกเราเขียนลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับวันนี้วิชาตาริกนะครับก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันเจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้านะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ